เรื่องของ TISCO
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
วันนี้เขาจะมีการประกาศ
ผลประกอบการไตรมาส 3นะก็ถือว่าเป็นการเบิกฤกษ์ในกลุ่มของแบงก์เขาก็เป็นแชมป์การ
ผลประกอบการ
ประกาศเป็นรายแรก
ถูกต้อง
สำหรับในกลุ่มแบงก์นะครับก็วันนี้นะครับตามรายงานว่า TISCO จะมีการประกาศ ผลประกอบการไตรมาส3นะครับออกมานะครับแต่ว่ามีการคาดการณ์นะครับว่าโดยเฉลี่ยแล้วกันนะครับว่า กำไรเนี่ยถูกประเมินว่าน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก 1,800 ถึง 1,800 ล้านบาท
ครับ
ในไตรมาส3นะครับอย่างกรณีของตัวของ Trinity นะครับประเมินว่ากำไรเนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับ 1,860 ล้านบาทนะครับก็เติบโตประมาณสัก 5% กรุงศรีวนาสินนะครับก็ประเมินว่ากำไรเนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณสัก 1,800 ล้านบาทก็เพิ่มขึ้นประมาณ 2% บล.ฟิลิปนะครับก็ประเมินว่ากำไรเนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับ 1,800 ล้านบาทหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณสัก 2% กว่าๆ
อืม
อันนี้ก็ดูแล้วไปใน tier เดียวกันคือไม่ต่ำกว่า 1,800 เดี๋ยวรอดูนะครับว่าประมาณสักถ้าดูสถิติเดิมของ
ครับ
TISCO เนี่ยเขาจะประกาศประมาณสัก 5 โมงหลังปิดตลาดตอนเย็นเดี๋ยวรอดูอันดับแรกคือ
อ่า
1 เกิน 1,800 บ้างน้อยแค่ไหน หรือว่าต่ำ 1,800
เป็นไปตามคาด หรือเกินกว่าคาด
หรือเกินกว่าคาดหรือ
ต่ำกว่าคาด
ต่ำกว่าคาดอันนี้ก็จะเป็นบ่งบอกและอีกอันหนึ่งก็คือแบงค์นี่อยากให้ดูนะครับคือหนึ่งเรื่องของกำไรไม่พอนะครับมันมีเรื่องของการตั้งสำรองด้วย
เออ หนี้ต่าง
สำรองก็คือเขาเรียกว่าเป็นค่า ผลขาดทุนจากที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง
ๆอืม
เอาง่ายคือตั้งสำรองเท่าไหร่แล้วก็ NPL
อืม
เผื่อไว้แล้วก็มีเรื่องของเขาเรียกว่าตัวเลข เขาเรียกว่าเป็นสำรองเขาเรียกว่านอกเหนือจากตัวเลขเรโชต่างๆของแบงค์เนี่ยให้ดู 3-4 อย่างตัวนี้ก็พอนะครับ
อืม นะครับ